จะพันลนาสาธกในชาดกเรื่องเวสสันดรผู้สืบเชื้อวงองค์ชินนวรกับชาติเมื่อตอนพระวิทูลมาอันเป็นนิสัยของโพธิสัตว์ผู้สืบเชื้อลาด ชนะทานับแต่เตชะสุเนมีมาจนมามะภูจะนาวิเวพระเวสสันดรหนอพระกษัตริย์พิต่อสิทธาตองค์สัมพุทเท มีน้ำพระทัย ไม่ใช่เช มีอุปเท ในทางทานพระเวสสันดรหนอพระ กษัตริย์ติดต่อสิทธาตองค์สัมพุทเท มีน้ำพระทัย ไม่ใช่เช มีอุป เท ในทางทานอันเป็นนิสัยของโพธิสัตว์ที่เกิดในวัฏ ตะสงสารจะเกิดชาติใดขอให้ได้ทำทานสร้างโพธิญาณตลอดมาจะเป็นเศรษฐีหรือมั่งมีล้นหรือว่าคนจน อนาถาจะเกิดชาติใด ก็ไม่ว่าเธอปรารถนา ในทางทานแต่เวสสันดรหนอพุทธทางกูลผู้สืบสร้างบุญ แต่บางบันเธอมีศรัทธา อันกล้าหาญอุตสาห์ทำทานเป็นคุ้มนิธิสมกับพรชัยของท้าวสุธรรมที่พิในกรรมให้แก่พุทธสดีถ้ามีโอรสให้ปรากฏศักดิ์ศรีปราดเปรื่องในที บำเพ็ญทานแต่เวสสันดรเธอไม่หย่อนศรัทธาจนชาวประชาอยู่เป็นสุขสันอยู่กันเป็นสุขทวนทั่วหน้ากันขอบคองเขตคันทบุรีแต่ชาวบุลินเมืองกาลิงขลาด ชะตาเมืองขาดไม่มีความสุขขีฝนฟ้าไม่ตกทุกโศกทวีตลอดบุรีเดือดร้อนกะไร พากันเป็นทุกข์กินบกกินกอยสิ้นลดอร่อยชาวเมืองทั้งหลาย